โอเคครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับตัวละครที่ชื่อโรซี่นะครับ อ่า เป็นหนึ่งในตัวละครในเกม Granadoespada ที่ผมอยากได้ตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยนะ แต่ว่าช่วงก็เรียกว่าไม่มีโอกาสจะได้ใช้สักทีนะครับ อ่า คราวนี้ก็ได้ตัวมาทำรีวิวนิดนึงนะครับ อ่า ก็อยากทำเก็บเอาไว้นะ คือตัวละครนี้เป็นตัวละครที่แบบเท่มากเลยนะ มีแบบดาบลอยๆอยู่ข้างหลังนะครับ พวกสกง skill หลายๆอย่างก็เรียกว่าเท่สุดๆเลยนะครับ แล้วทุกวันนี้มันก็ยังเป็นตัวที่ก็ใช้งานได้นะครับ ก็สะดวกสบายดีนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มการรีวิวตัวละครกันเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ skill ประจำตัวก่อนนะครับ skill ประจำตัวของโรซี่เนี่ยมีชื่อว่า Link นะครับ ก็คือจะบวก อ่า Attack to Monster ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวก Attack Rate นะครับ อ่า skill ประจำตัวก็บวก Attack Rate เนาะ ปึ๊บ ขึ้นมา โอ้ แจ๋วเลยนะ ดาบก็เป็นม่วงๆแล้วนะครับ อ่า แล้วก็มาที่ skill แรกนะครับ skill ที่หนึ่ง Soul Weapon นะครับ ก็จะเพิ่มพลังโจมตีต่อ monster เนี่ยอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็บวก Attack Rate อีกหนึ่งนะฮะ อ่า สะสมมันเข้าไปนะครับ ก็เรียกว่าการดัน rate ของโรซี่นี่ทำได้ไม่ยากนะครับ ต่อไปนะครับก็คือจะเป็น skill Rapid Throw นะครับ skill สอง skill นี้ก็เรียกว่ามันจะแรงนะครับ ก็ต่อเมื่อคือตัวละครโรซี่เนี่ยเวลาที่ตีมอนหมู่นะครับ คือ damage มันก็จะแบบค่อนข้างที่จะเบานะ แต่ว่าถ้าตีแบบเป้าเดียวๆนะครับใช้ skill เป้าเดียวเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบว่าแรงมากนะครับ เพราะว่าถ้ามี buff ครบนะครับ มี buff ติดตัวผม buff Soul Weapon เนี่ย damage ก็จะคูณสามนะครับ เดี๋ยวถ้ามอนน้อยเนี่ย อ่ะ ลองใช้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่คือมัน มันค่อนข้างที่จะแรงนะฮะ อ่า อ่ะ ต่อไปนะครับ skill ที่สามนะครับ Blink Jump นะครับ คือเวลาใช้ท่า Blink Jump เนี่ย คือมันจะหายตัวแล้วก็ไปทำ damage นะครับ คือมันใช้ได้ต่อเนื่องสองครั้ง อ่ะ เดี๋ยวเราไปอยู่ไกลๆ ปึ๊บ แวบ นี่ จะ blink ไปที่อื่นก็ได้นะครับ คือมันจะมี cooldown อยู่นิดนึงนะ มันจะชาร์จกลับมา ปั๊บ อ่า ระยะค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ ก็เป็นเงื่อนไขเดียวกันนะฮะ อ่า ก็คือมันเดี๋ยวมันจะมีการ recharge นะครับ ประมาณ ยี่สิบ วินะครับ ยี่สิบ วิก็คือรีมาปุ๊บ มันจะ blink ได้หนึ่งครั้งนะครับ อ่า ปึ๊บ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  กดอีกทีมันจะกดไม่ได้ คือถ้าเกิดว่ารีจนครบ cooldown เนี่ย มันก็จะแวบกลับมา คือถ้าจะให้มีสองชาร์จเนี่ย ก็ต้องใช้เวลาประมาณ สี่สิบ วินะครับ อ่า ก็สามารถใช้ได้ ก็เข้าเงื่อนไขเดิมครับ คือถ้ามี buff ครบนะครับ แล้วก็มีมอนน้อยนะ skill เนี่ย มันก็จะมีความแรงอีกสามเท่านะครับ ปั๊บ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  คือมันเท่ เท่มากเลยนะครับ ต่อไปนะครับเอ่อ Deadly Penta Sword นะครับ skill ที่สี่ skill นี้เนี่ยก็เรียกว่ามันตีเป็นวงกว้างนะครับ อ่าตีเป็นวงกว้าง แต่ว่าก็เหมือนเดิมครับ มันเงื่อนไขเดียวกันเลยก็คือถ้ามันน้อยนะครับ แล้วก็มี buff ครบเนี่ย มันก็จะแรงขึ้นอีก สาม เท่านะครับ ต่อไปก็ skill สุดท้ายนะครับ skill ไม้ตายแล้วอ่าอันนี้ก็เป็น skill ที่แรงนะครับ มีระยะเวลาไล่ประมาณหนึ่ง แต่ทีเนี้ยก็คือมันก็จะเป็นเงื่อนไขเดิมก็คือมอนมันจะต้องแบบไม่เยอะนะ มันถึงจะแบบทำความเสียหายได้แรงนะครับ แล้วก็ถ้ามี buff ครบเนี่ยก็แรงขึ้น สาม เท่านะ จากตัว damage skill ปกติ ซึ่งแบบอันนี้ก็ใส่แหวนเนาะ ใส่แหวนมันก็บวกพลังโจมตีขึ้นไปอีกนะฮะ อันนี้ถ้าเกิดว่ามี buff Scout มี Violet อะไรพวกนี้ช่วยด้วยเนี่ยก็ยิ่งแรงเข้าไปใหญ่เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปทดสอบจริงดีกว่านะครับอ่ะก็เดี๋ยวเรามาลอง test ที่ mission สะพานแล้วกันนะครับ อ่าเป็นเรโนแล้วกันเนาะ ขอดูดาบออฟแป๊บหนึ่งนะ อุ้ยตายแล้ว ดาบออฟขี้กาก <laughs> นะฮะ อ่า อ่ะเดี๋ยวเราไปลองก่อน ผมก็ไม่รู้ว่าจะไหวไหมนะ เพราะว่า อ่าออฟมันไม่มีนะครับ อ่ะไปลุยเดี๋ยวเราใช้การกดยาช่วยเอาแล้วกัน แล้วก็ buff นะครับ กด buff ช่วย อันนี้ Scout ก็คือมี stand เอ ที นะ ก็น่าจะพอทดแทนได้บ้างนะครับ จะกดยา magic แล้วกันเนาะ โอเค buff ให้พร้อมก่อนนะครับ คือผมก็ไม่เคยเล่นโรซี่หรอกนะ <laughs> อ่าโอเค buff ก่อนโอเค buff ครบไหมไม่รู้แต่ไปละนะฮะชึบอ่ะไปลองดูนะครับ ปกติผมจะใช้เดอร์ฟีน่านะฮะอ่ะแต่นี้เราก็มาลองไอ้นี่ดู เฮ้ยทำไมมันกระจายงั้นนะเอ้ย ไม่นะมาตายตอน test ไม่ได้นะ <laughs> มอนมันเยอะนะ เยอะมาก เยอะมาก โอเค อ่ะ ผมก็เรียกว่าใช้ skill มั่วซั่วหมดเลยนะ ปกติผมใช้เดอร์ฟีน่านะ มันก็จะเรียกว่าใช้ยิงสองทีนะ ปั๊บปั๊บปั๊บ แล้วก็ต่อด้วย เอ่อ skill สี่นะครับ แล้วก็ปิดมันก็จะตายนะครับ อ่าอันนี้เราก็มันก็ mechanic คล้ายๆกันนะเพียงแต่อันนี้ถ้ามอนน้อยเรา skill buff ครบเนี่ย มันก็จะอยู่นะครับ เท่าทุก skill นะแล้วยิ่งถ้าเป้าเดี่ยวมันก็สามเท่าหมดเลยนะปั๊บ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 คือมันก็เป็น skill ที่เคลียร์เคลียร์ mission ได้ค่อนข้างที่จะไวนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่มีความน่าใช้นะแล้วก็เท่ด้วยนะฮะ <laughs> อ่า สำหรับการเคลียร์มอนหรือว่าลงดันประจำวันอะไรเงี้ยคือมันก็ค่อนข้างที่จะไวนะแต่ก็อย่างว่าแหละเราก็ต้องมีอาวุธดีๆสักชิ้นหนึ่งนะครับ สำหรับการใช้งานนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครถูกใจก็รบกวนฝากกดไลค์กดติดตามช anel เอาไว้กันด้วยนะครับ ต้องบอกว่าช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเกม G สักเท่าไหร่นักนะฮะ อ่าก็หลายๆอย่างนะ <laughs> เออผู้เล่นในปัจจุบันก็เรียกว่ามันก็น้อยลงนะเออแต่ผมก็ คิดว่ามันอาจจะมีช่วงนะที่เอ่อคนอาจจะกลับมาเล่นหรือว่าย้ายจากเซิร์ฟ Steam มาเล่นเซิร์ฟนี้นะมันก็อาจจะ คึกคืนขึ้นมาบ้างหรือเปล่าไม่รู้นะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ก็คิดว่า นะก็อยากเห็นภาพคนกลับมาเล่นนะเออลงวอลฝ่ายกันสนุกสนุกอะไรเงี้ยนะครับ อ่าแต่ตอนนี้ก็นั่นแหละสภาพ <laughs> อย่างที่ทุกคนรู้กันนะเหมือนกับว่าผมก็ซื้อตัวแล้วก็ ปั้นตัวไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่ได้มีเวลาไป ลงดงลงดันอะไรกับในคิวเท่าไหร่เลยนะฮะ ก็เซ็งอยู่เหมือนกันนะครับ อ่ะก็เท่านี้แหละนะก็เรียกว่าบ่นมันทุกคลิปอ่ะ <laughs> บ่นมันทุกคลิปทุก stream อ่ะนะ เออ แต่ก็นี่แหละนะครับ กลายเป็นเกมเก็บตัวละครไปแล้วของผมนะฮะ <laughs> ก็เดี๋ยวไปเจอกันคลิปถัดไปนะฮะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับผม